บทที่ หนึ่งพันสามสิบเจ็ด เฮอร์ไมโอนี่ตกเป็นเป้าหมาย จัดพิมพ์โดยบิก เมื่อมองไปที่คำสั่งการศึกษาที่ฟิวแขวนไว้บนผนังประกาศ นักเรียนที่รวมตัวกันรอบๆเพื่ออ่านเนื้อหาของคำสั่งการศึกษาก็เริ่มกระซิบ คางคกอยู่ที่ฮอกวอตส์มาไม่ถึงครึ่งปี และจำนวนคำสั่งการศึกษาที่ออกก็มีเกือบหนึ่งร้อยกว่าตัวแล้ว ฉันไม่เคยเห็นใครพูดเกินจริงแบบนี้มาก่อน เธอกำลังพยายามทำอะไรกันแน่กระทรวงเวทมนต์กำลังพยายามทำอะไรกันแน่ ฉันได้ยินมาว่าโทษเป็นแม่มดเฒ่าที่ควบคุมได้ดีมาก ถ้าเธอได้เป็นอาจารย์ใหญ่จริงๆชีวิตของทุกคนจะต้องพินาศแน่ เงียบเสียงลงหน่อย คุณต้องการได้รับเชิญไปดื่มชาไหม คางคกไม่อยู่ที่นี่ ใครบอกว่าเขาไม่อยู่ที่นี่ดูนั่นสิ เด็กชายมองไปทางนิ้วของเพื่อนและพบว่าอัมบริดยืนอยู่ที่ทางเข้าห้องโถงซึ่งอยู่ไม่ไกล มองพวกเขาด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์อย่างยิ่ง ซึ่งทำให้ทุกคนกลัวและปิดปากพวกเขา ฉันกลัวว่าตัวเองจะกลายเป็นแมลงวันอ้วนตัวต่อไปตกเป็นเป้าหมายของคางคก เมื่อพิจารณาจากเนื้อหาของระเบียบการศึกษาใหม่ ทุกคนรู้ดีว่าคางคกอาจกำลังดำเนินการ นักเรียนจะต้องถูกสอบสวนเกี่ยวกับกิจกรรมที่ต้องสงสัยที่ผิดกฎหมายหรือไม่ เฮอร์ไมโอนี่ในฝูงชนจ้องไปที่เนื้อหาของระเบียบการศึกษาใหม่บนผนังประกาศ ริมฝีปากของเธอสั่นเล็กน้อย ไม่นานมานี้ดาได้จัดงานเลี้ยงเรื่องนี้ หากอัมบริดใช้เวริตาซีรัมกับสมาชิกของดาเพื่อพยายามรับข้อมูลเกี่ยวกับกองทัพดัมเบิลดอร์ ทุกคนจะตอบสนองอย่างไร ในเวลานั้นแม้แต่เฮอร์ไมโอนี่ก็ไม่คิดว่าวิธีการที่พี่น้องวีสลีย์มอบให้นั้นเป็นความคิดที่ดี มันไม่ใช่อะไรมากไปกว่ามาตรการฉุกเฉินเมื่อไม่มีทางอื่น เว้นแต่พวกเขาจะเตรียมยาแก้พิษให้กับเวอริทาเซรั่มได้ พวกเขาสามารถแก้ไขภัยคุกคามที่เกิดจากเวอริทาเซรั่มได้ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องง่าย อย่างน้อยหลังจากที่ได้เห็นสูตรเวอริทาเซรั่มเฮอร์ไมโอนี่ไม่คิดว่าเธอจะเตรียมยาแก้พิษได้ แม้ว่าเธอคาดหวังว่าเธออาจจะเผชิญกับสถานการณ์นี้ แต่เธอก็ยังตื่นตระหนกเล็กน้อยเมื่อได้พบกับเฮอร์ไมโอนี่ เธอรู้แล้วว่าตอนนี้เธอทำได้เพียงอธิษฐานในใจว่าสมาชิกดาจะไม่ตกเป็นเป้าหมายของคางคก ทันทีที่เฮอร์ไมโอนี่หันหลังกลับและกำลังจะแจ้งข่าวนี้ให้แฮร์รี่และรอนทราบ อัมบริดก็หยุดเธอไว้ในห้องโถง มิสเกรนเจอร์มีคนอ้างว่าคุณกำลังจัดกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย อัมบริดอ้าปากค้างด้วยรอยยิ้มจอมปลอม ราวกับว่าเธอเพิ่งกลืนแมลงวันที่อร่อยและชุ่มฉ่ำเข้าไป สำหรับอัมบริดเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์เป็นเหยื่อที่อร่อยและชุ่มฉ่ำจริงๆหลังจากที่ไม่พบข้อมูลเกี่ยวกับกองทัพดัมเบิลดอร์จากนักเรียนหลายคนที่เป็นเจ้าของแนวทางการป้องกันตัวเองอัมบริดก็หันเป้าหมายไปที่แฮร์รี่ภายใต้การแนะนำของนักเรียนที่ฮอกวอตส์สลิธีรินถึงเพื่อนที่ดีหลายคนของพอตเตอร์ เธอเชื่อมั่นว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ต้องรู้ข่าวเกี่ยวกับกองทัพดัมเบิลดอร์และเพื่อนที่ดีที่ใกล้ชิดกับพอตเตอร์มักจะรู้ข่าวเกี่ยวกับกองทัพดัมเบิลดอร์ เฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์พ่อมดมักเกิลผู้ไม่มีพื้นฐานกลายเป็นเป้าหมายแรก คำพูดของอัมบริดทำให้เกิดความโกลาหลในหมู่นักเรียนที่อยู่รอบๆโดยตรงผู้คนเริ่มกระซิบอีกครั้งเห็นได้ชัดว่ารังเกียจสิ่งที่คางคกทำและมองดูเฮอร์ไมโอนี่ด้วยความเห็นอกเห็นใจ อาเจียน มีคนโน้มตัวลงมาและอาเจียน ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรนี่คือผลของขนมข้ามโรงเรียนที่ออกฤทธิ์เร็ว ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้เป็นการยั่วยุอัมบริดแต่นักรบผู้ชอบหาความตายยังคงอาเจียนออกมาราวกับว่าเขาป่วยจริงๆคุณต้องไปโรงพยาบาลของโรงเรียน ก่อนที่จะตกเป็นเป้าของอัมบริดเพื่อนของ Vomiting Man ได้พาเขาไปโรงพยาบาลของโรงเรียนโดยไม่เปิดโอกาสให้อัมบริดสร้างปัญหาให้พวกเขา อัมบริดถอนสายตาจากนักเรียนที่อาเจียนแล้วมองย้อนกลับไปที่เฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์ซึ่งมีใบหน้าเศร้าหมองแต่เดิมเธออารมณ์ไม่ดีเริ่มดีขึ้นและเธอรู้ว่าคราวนี้เธออาจจะจับปลาตัวใหญ่ได้ คุณหมายถึงการประชุมพรีเฟกหรือเปล่าเฮอร์ไมโอนี่เลิกคิ้วเล็กน้อยแล้วถามอย่างสงสัยขออภัยฉันไม่รู้ว่าการประชุมพรีเฟกกลายเป็นองค์กรที่ผิดกฎหมายฉันคิดว่ามันเป็นความรับผิดชอบที่มอบให้ฉันหลังจากมาเป็นนายอำเภอ ไม่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันกำลังพูดถึงรอยยิ้มปลอมๆบนใบหน้าของอัมบริดยิ่งสดใสยิ่งขึ้น ถ้าอย่างนั้นขอโทษทีคุณกำลังพูดถึงเรื่องไหนเฮอร์ไมโอนี่ยิ่งสับสนมากขึ้นไปอีกปฏิกิริยาของเธอทำให้นักเรียนที่อยู่รอบๆคิดว่าอัมบริดจงใจมองหาปัญหา นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่คางคกสร้างปัญหาให้กับนักเรียนกริฟฟินดอร์ เธอรู้ว่าเธอต้องถ่วงเวลาให้คนอื่นสังเกตเห็นว่าเธอกำลังลำบากและมาช่วยเธอเพื่อซื้อเวลา มันน่าเกลียดมาก ในฝูงชนฉันไม่รู้ว่าใครพูด ยังไงซะมันก็เป็นคางคกจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่มันจะน่าเกลียด ผู้คนต่างมองหน้ากันราวกับพยายามค้นหาแหล่งที่มาของเสียงและแม้แต่อัมบริดก็ยังตามหาเจ้าของเสียงนั้น อย่างไรก็ตามไม่มีใครรู้ว่าใครกำลังพูด ฉันได้ยินมาว่าเธอจะเป็นอาจารย์ใหญ่ คุณไม่ได้บอกว่าคุณกำลังมีความสัมพันธ์กับฝัด รสชาติของฝัดน่าสนใจจริงๆ บางทีเขาอาจจะชอบรสชาตินี้ คุณและฉันเพิกเฉยต่อบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเสียงนี้ ในที่สุดเมื่อผู้คนพบแหล่งที่มาของเสียงนี้ พวกเขาพบว่าจริงๆแล้วมันเป็นกระดาษแผ่นเล็กๆและแผ่นหนังก็ถูกมนต์สะกดให้อ่านเนื้อหาด้วยตัวมันเอง ใบหน้าของอัมบริดดูน่าเกลียดเมื่อเธอรู้ว่าเธอถูกล้อเลียนพร้อมข้อความ นักเรียนทุกคนที่เห็นว่าสถานการณ์ไม่ดีก็หนีไปแล้ว ไม่มีใครอยากถูกอัมบริดพัวพัน ยกเว้นเด็กผู้หญิงผู้บริสุทธิ์บางคน ฉันคิดว่าเราต้องคุยกันไปที่ห้องทำงานของฉันก่อน อัมบริดโบกมืออย่างบูดบึ้งให้เฮอร์ไมโอนี่ตามเธอไป โอโอเค เฮอร์ไมโอนี่ติดตามอัมบริดอย่างช่วยไม่ได้ อย่างไรก็ตามเมื่อเธอมาถึงทางเดินด้านนอกห้องทำงานของอัมบริดกำลังเสริมที่เธอคาดหวังไว้ยังไม่มาถึง เฮอร์ไมโอนี่ทำได้เพียงแอบหยิบไม้กายสิทธิ์ออกจากกระเป๋าเสื้อคลุมของเธอแล้วใช้ขาที่สะดุดลงบนหลังของอัมบริด คางคกได้รับบทเรียนมากมายแต่เขายังไม่เรียนรู้ที่จะระมัดระวังและเขาไม่คาดคิดว่าเฮอร์ไมโอนี่จะกล้าทำสิ่งชั่วร้ายกับเธอ เธอติดกับดักและสะดุดล้ม ก่อนที่อัมบริดจะล้มไปข้างหน้าและล้มลงกับพื้น เฮอร์ไมโอนี่ใช้คำสาปอันน่าทึ่งทำให้อัมบริดที่ล้มลงหมดสติไปโดยสิ้นเชิง ตอนที่ฝึกวิธีการของสองพี่น้องวีสลีย์ในการจัดการกับอัมบริดในห้องแห่งความต้องการ เฮอร์ไมโอนี่คิดว่าเธอจะไม่มีวันใช้วิธีการเหล่านั้นแต่เธอไม่คาดคิดว่าวิธีเหล่านี้จะมีประโยชน์เร็วขนาดนี้ ศาสตราจารย์คุณโอเคไหมศาสตราจารย์ เฮอร์ไมโอนี่แซงทำเป็นแปลกใจและก้าวไปข้างหน้าเพื่อช่วยอัมบริดที่ล้มลงกับพื้น โดยแกล้งทำเป็นว่าคางคกทำให้เธอหมดสติอีกครั้ง หยุดแกล้งเกรนเจอร์ได้แล้วคุณกล้าโจมตีศาสตราจารย์จริงๆ สมาชิกหลายคนในทีมปฏิบัติการซึ่งนำโดยมัลฟอย ปรากฏตัวออกมาจากที่ไหนก็ไม่รู้และชี้ไม้กายสิทธิ์ไปที่เฮอร์ไมโอนี่ด้วยรอยยิ้มแห่งชัยชนะบนใบหน้า ฉันพนันได้เลยว่าอัมบริดคงจะยินดีไล่เธอออกมัดบลัด อ้าวแน่ใจเหรอ ก่อนที่พวกเขาจะหันกลับมาหลายคนที่นำโดยมัลฟอยก็ถูกโคม่าล้มลงกับพื้น ในที่สุดคุณก็อยู่ที่นี่ เฮอร์ไมโอนี่ถอนหายใจด้วยความโล่งอก สมาชิกดาหลายคนที่นำโดยแฮร์รี่ที่มาเสริมกำลังเธอ เราเพิ่งเข้ามาและสังเกตเห็นว่าคนเหล่านี้แอบติดตามคุณอยู่ แฮร์รี่เหลือบมองกลุ่มมัลฟอยที่นอนอยู่บนลูกบอลแล้วพูดกับเฮอร์ไมโอนี่ นี่อาจเป็นกลอุบายของคางคก อย่างไรก็ตามประสิทธิภาพของคุณเร็วกว่า กว่าที่ฉันคาดไว้ เรากำลังประสบปัญหาใหญ่และคางคกจะไม่มีวันปล่อยมันไปแบบนี้ เฮอร์ไมโอนี่มองอัมบริดที่เป็นลมและถอนหายใจเบาๆ คุณพูดถูกบางครั้งไม่ใช่คุณที่ต้องการสร้างปัญหา แต่ปัญหาก็มาเยือนคุณ เธอควรรีบไปก่อนดีกว่าฟิลกำลังมาทางนี้ จินนี่รีบเดินมาทางนี้สายตาของเธอกวาดมองผู้คนที่ล้มลงกับพื้น แล้วเธอก็พูดว่า ฉันแค่โยนยาสองสามเม็ดเข้าไปในทางเดิน อาการสำลัก มีการใช้แก๊สเพื่อปิดทางเดินด้านหลัง แต่ฉันสงสัยว่าฟิลจะใช้เส้นทางลับอื่นเพื่อหลีกเลี่ยงมัน คุณควรจะลืมมนต์สะกดได้ใช่ไหม แฮร์รี่หันไปมองเฮอร์ไมโอนี่และเตือนว่าทางที่ดีควรลบความทรงจำของพวกเขา ไม่เช่นนั้นจะต้องเกิดปัญหาใหญ่ตามมาแน่นอน อย่าลังเลเฮอร์ไมโอนี่คนพวกนี้ไม่สมควรได้รับความเห็นใจจากคุณ และเราเชื่อในคาถาลืมของคุณ ฉันจำได้ว่าคุณใช้หนูเพื่อฝึกคาถาลืมตั้งแต่งานเลี้ยงครั้งล่าสุด จริงๆแล้วเขาไม่รังเกียจที่เฮอร์ไมโอนี่จะทำให้มัลฟอยและคนอื่นๆกลายเป็นคนงี่เง่าแต่เห็นได้ชัดว่ามันเป็นไปไม่ได้เลย เฮอร์ไมโอนี่ประสบความสำเร็จในด้านคาถามากกว่าที่พวกเขาเป็น และเธอก็เป็นหนึ่งในนักเรียนคนโปรดของศาสตราจารย์ฟลิตวิก หลังจากที่เฮอร์ไมโอนี่ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง เธอก็ยกไม้กายสิทธิ์ขึ้นและใช้คาถาลืมใส่มัลฟอยและคนอื่นๆเพื่อทำให้พวกเขาลืมสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่นาทีที่แล้ว รอนรีบพาดมาชิกดาทันทีและใช้คาถาใส่กลุ่มหมดสติเตรียมโยนเข้าห้องน้ำชาย เฮอร์ไมโอนี่คุณก็ควรล้มลงเหมือนกัน จู่ๆแฮร์รี่ก็พูดก่อนจะจากไป ฉันหมายถึงคุณกับเธอกินนูกัตเลือดกำเดาไหลกัน และเมื่อฟิลเข้ามาก็แกล้งทำเป็นว่าคุณล้มเหมือนกัน เป็นความคิดที่ดี ฉันคิดว่าเลือดกำเดาไหลสักหน่อยก็คงไม่เป็นไร เฮอร์ไมโอนี่เห็นด้วยกับการตอบสนองฉุกเฉินของแฮร์รี่ และตอนนี้ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว เธอยื่นมือออกเพื่อถูดมูกของเธอเป็นสีแดง จากนั้นใช้นูกัตเลือดกำเดาที่เธอได้จากแฮร์รี่เพื่อทำให้ดูเหมือนเธอล้มลงและมีเลือดกำเดาไหล สำหรับอัมบริดเฮอร์ไมโอนี่เปิดปากของอีกฝ่าย โยนยาเม็ดเล็กอีกเม็ดเข้าไปในปากของเธอ และขอให้เธอกลืนมันลงไปตราบใดที่เธอไม่ได้ไปไกลเกินไป เฮอร์ไมโอนี่ก็ไม่รังเกียจที่จะก่อปัญหาให้กับอัมบริด แล้วพบกันใหม่ แฮร์รี่หายตัวไปอย่างรวดเร็วเมื่อเขามาถึงห้องน้ำชายรอนกำลังคุยกับคนอื่นๆเกี่ยวกับวิธีการลงโทษมัลฟอยและแก๊งของเขา ให้ยาล้างลำไส้แก่พวกเขาแต่ละคน แฮร์รี่หยิบขวดออกมาแล้วพูดกับคนหลายๆคน อย่าลืมใส่ยาเหล่านั้นไว้ในห้องน้ำ คุณอยากถอดกางเกงออกไหม มีคนอยากลอง คุณไม่รังเกียจเหรอ รอนอดไม่ได้ที่จะกลอกตา ไม่จำเป็น แฮร์รี่ส่ายหัวแล้วพูดว่า รีบออกไปจากที่นี่ซะ คุณบอกว่าพวกเขาจะขี้ใส่กางเกงเหรอ ทุกคนต่างตื่นเต้นกับการทำสิ่งเลวร้าย ใครทำให้มัลฟอยและพรรคพวกของเขาเย่อหยิ่งขนาดนี้ ฉันจะรู้ได้อย่างไร บางทีพวกเขาอาจจะตื่นขึ้นมาเองทีหลัง ถ้าพวกเขาไม่ตื่นทันเวลาพวกเขาคงโชคไม่ดี เราควรแยกย้ายกันอย่างรวดเร็วเพื่อหลีกเลี่ยงการทิ้งร่องรอยใดๆไว้ แฮร์รี่คุ้นเคยเป็นอย่างดี กระบวนการนี้ใครขอให้เขาทำหลายครั้งกับพี่น้องวีสลีย์ เมื่อฟิลรีบไปเขาเห็นอัมบริดมีเลือดกำเดาไหลบนใบหน้าและเฮอร์ไมโอนี่ที่กำลังเช็ดเลือดกำเดาไหล คุณทำอะไรอยู่ ฟิลถามและมองไปรอบๆ ศาสตราจารย์อัมบริดเพิ่งลื่นล้มไปโดนจมูกของเธอและเป็นลม เฮอร์ไมโอนี่พูดอย่างไร้เดียงสา ฉันกำลังจะส่งเธอไปโรงพยาบาลที่โรงเรียน และฉันก็ลื่นล้มโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ที่นี่มันลื่นมากนะ คุณจะระวังอย่าให้ตกจะดีกว่า ก่อนที่เฮอร์ไมโอนี่จะพูดจบฟิลก็สะดุดเข้ากับใครบางคนและล้มลงกับพื้น โอ้พระเจ้าฉันเตือนคุณแล้ว เฮอร์ไมโอนี่มองไปที่ฟิลแล้วพูดอย่างไร้เดียงสา ในไม่ช้าอัมบริดที่หมดสติก็ได้รับการช่วยเหลือเข้าโรงพยาบาลของโรงเรียนโดยฟิลและเฮอร์ไมโอนี่ก็ไปโรงพยาบาลของโรงเรียนและได้รับการรักษาที่นั่นด้วย อย่างไรก็ตามเรื่องตลกไม่ได้จบเพียงแค่นั้น หลังจากที่อัมบริดรู้สึกอับอายกับเซดริกและไม่ได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ใดๆ และหลังจาก ถูกนักเรียนคนอื่นๆหลายคนอับอายเธอก็เชื่อว่าเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์เพื่อนที่ดีของแฮร์รี่พอตเตอร์ต้องรู้อะไรบางอย่าง แน่นอนว่าสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับเฮอร์ไมโอนี่ที่เป็น พ่อมดมักเกิลด้วย ตราบใดที่ดัมเบิลดอร์ยังเป็นอาจารย์ใหญ่ อัมบริดก็จะไม่สามารถใช้เวอริทาซีรัมกับพอตเตอร์ได้ง่ายๆ สำหรับอัลเบิร์ตแอนเดอร์สันซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยคนสำคัญเช่นกัน เธอก็ยอมแพ้แล้วเขาเป็นก้อนหินที่สามารถฟันเธอได้ แน่นอนว่าต้องเลือกลูกพลับอ่อนนุ่ม ทันทีที่อัมบริดออกจากโรงพยาบาลของโรงเรียน เฮอร์ไมโอนี่ก็ถูกเรียกตัวไปที่ห้องทำงานของเธอ จะดื่มอะไรดีมิสเกรนเจอร์ อัมบริดยิ้มอย่างมีความสุขมากขึ้น ชากาแฟน้ำฟักทอง เธอโบกไม้กายสิทธิ์เบาๆเครื่องดื่มสามแก้วก็ปรากฏต่อหน้าเฮอร์ไมโอนี่ ไม่ขอบคุณ เฮอร์ไมโอนี่พูดอย่างใจเย็น อัมบริดพูดเกือบจะออกคำสั่ง เลือกเครื่องดื่มเถอะ โอเค งั้นขอชานมให้ฉันสักแก้วสิ เฮอร์ไมโอนี่ยักไหล่ สีหน้าของอัมบริดแข็งค้างราวกับว่าเธอกำลังนึกถึงบางสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ ในขณะนี้จู่ๆกลิ่นเหม็นน่าขยะแขยงก็ออกมาจากห้อง ตามมาด้วยควันก้อนใหญ่เฮอร์ไมโอนี่กลั้นหายใจเป็นเวลานาน จากนั้นควันดำก็ปกคลุมอัมบริดที่เพิ่งลุกขึ้นยืนจนล้มลง สำเร็จเหรอ แฮร์รี่เปิดประตูแล้วเดินเข้ามา มองคางคกที่หมดสติแล้วพูดว่า ฉันบอกเธอไปแล้ววิธีที่ดีที่สุดคือปรับเปลี่ยนความทรงจำของเธอ ไม่เช่นนั้นคางคกจะยังสร้างปัญหาให้คุณ โอเค คุณพูดถูก เฮอร์ไมโอนี่เหลือบมองคางคกที่หมดสติ ดึงไม้กายสิทธิ์ออกมาและใช้เครื่องรางแห่งความทรงจำกับเธอ เตรียมที่จะปรับเปลี่ยนความทรงจำของคางคกเล็กน้อยเพื่อที่เธอจะได้คิดว่าเธอสอบปากคำเสร็จแล้ว เดี๋ยวก่อนให้คางคกรู้ข่าวว่ามีฐานทัพลับของดัมเบิลดอร์ที่ต้องสงสัยอยู่ในป่าต้องห้าม แฮร์รี่เตือน ภายใต้แววตาที่งุนงงของเฮอร์ไมโอนี่และรอน แฮร์รี่อธิบายง่ายๆว่าให้อัมบริดไปหาปัญหากับอะโครมันทูล่าเพื่อป้องกันไม่ให้เธอสร้างปัญหาให้กับทุกคนเสมอไป แมงมุมยักษ์ของแฮกริด เฮอร์ไมโอนี่เลิกคิ้วเล็กน้อย อะโครมันทูล่าพวกนั้นเป็นสัตว์ประหลาดที่ดุร้ายที่สุด รอนพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ฉันคิดว่าแฮร์รี่พูดถูกแมงมุมตัวใหญ่พวกนั้นจะกลายเป็นหายนะไม่ช้าก็เร็ว ปล่อยให้หายนะทั้งสองทำร้ายกัน นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันพูดนั่นคือสิ่งที่อัลเบิร์ตพูด แฮร์รี่ส่ายหัว